พี่ปรับระดับน้ำนะครับจากหกสิบเป็น หกสิบแปดแล้วกันนะครับ เติมน้ำเข้าไปในขวดเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์เนี่ยครับเขาก็จะอัปเดตนะครับปริมาตร ตามจำนวนที่เราปรับนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน เจ็ด วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวเวอรี่นะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับพี่เหมาด้วยค่ะ
ครับเหมา Technical Support ครับ
วันนี้เรามาเจอกันในรายการอีกแล้วค่ะพี่เหมา วันนี้พี่เหมาจะมี trick เด็ดหรือว่าจะมีเทคนิคอะไรที่จะมาแนะนำให้กับแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะ
ก็เป็นการหาปริมาตรนะครับของพวกของเหลวที่อยู่ในขวดเช่นพวกขวดน้ำหอมขวดต่างๆนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะโอเคจะเป็นยังไงอดใจรอกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
อยากได้ SolidWorks มาใช้งาน ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ไม่ต้องลังเล ราคายุติธรรม service เป็นเลิศ ให้ข้อมูลได้ งบไม่บานปลายแน่นอน อย่าลืมนะคะ SolidWorks ต้องคู่กับ
จะซื้อขาดหรือเช่าใช้ก็มีทีมงานบริการหลังการขายคอยดูแล และจัดเต็มตลอดอายุบริการ Subscription SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
ก็ตามที่น้องเขาบอกเลย
อ่าครับวันนี้มาดูตัวอย่างการหา ปริมาตรนะครับ อ ของเหลวที่อยู่ในขวดแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่เวลาพี่ไป พบลูกค้าแล้วเจอมานะเพราะว่า แพคเกจจิ้งหลังๆเนี่ยนะครับรูปทรงมันค่อนข้างจะ สวยงามแล้วก็ไม่ใช่รูปทรงเรขาคณิตนะครับ ก็เรามาดูกันครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับเป็น ขวดน้ำหอมนะครับก็เป็นไฟล์ assembly นะครับ อย่างแรกเราก็ ซ่อนพวกฝาขวดนะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ เราไม่ได้ใช้งานนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ พอซ่อนเสร็จปุ๊บนะครับเรามาสำรวจชิ้นงานกันก่อนนะครับลองตัด section ดูนะครับ แนวตั้งนะครับก็จะเห็นว่านะครับ ชิ้นงานเราเนี่ยนะครับ shape เขาจะ vary ตามส่วนโค้งนะครับค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ โอเคแล้วลองดู แนวจากก้นขวดอีกนิดนึงนะครับ อ่าก็จะบิดโค้งไปตาม curve ที่ดีไซเนอร์เขาดีไซน์ไว้ด้วยนะครับโอเค ทีนี้นะครับเวลาเราจะหาปริมาตรนะครับเราจะใช้ คำสั่ง intersect นะครับก็ไปที่คำสั่ง intersect นะครับตรงนี้นะครับหรือนะครับ พิมพ์คีย์ลัดนะครับที่คำสั่งสั้นๆลงมาในช่อง search แล้วกดรูปลูกตาก็ได้ครับ SolidWorks มันจะวิ่งไปหาคำสั่งให้เองนะครับ โอเคนะครับเราใช้คำสั่ง intersect นะครับ ก่อนใช้คำสั่ง intersect นะครับถ้าจะให้ดีเราก็ สร้าง plane นะครับเป็นปริมาตรที่เราจะตัดไว้ก่อนอย่างเช่นพี่ สร้าง plane นะครับขึ้นมาสัก หกสิบ มิลนะครับ จากก้นขวดนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดด้วยคำสั่ง intersect นะครับของเรา ก็เลือก plane นะครับแล้วก็ เลือก body นะครับหรือขวดที่เราจะตัดนะครับหลังจากนั้นนะครับ option ของคำสั่ง intersect เนี่ยนะครับเราก็ ระบุว่าเราจะเก็บฝั่งไหนไว้นะครับพี่เลือกเป็น create both แล้วก็กด intersect ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับชิ้นงานนี้นะครับจะเห็นว่าเขาแบ่ง region เป็นหนึ่ง สอง สามครับ เราไม่ใช้ส่วนไหนนะครับเราก็กดลบออกจากหน้าจอได้เลยอันนี้พี่ไม่ใช้ตรงฝาขวดนะครับแล้วก็ ตรงกรอบข้างนอกนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลยนะครับ เนี่ยครับเราก็จะได้ ปริมาตรนะครับ fit กับ shape นะครับตามระดับ plane ความสูงที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง evaluate นะครับแล้วก็ เลือกที่ Mass Property โอเค SolidWorks ก็จะวัดนะครับ ค่าที่ต้องการให้นะครับเป็น volume นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจบนะครับมีทริคอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปที่ feature tree ด้านซ้ายนะครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนตรงปุ่มเซนเซอร์นะครับลองคลิกขวาดูนะครับแล้วก็ add sensor นะครับ แล้วก็จะมีค่าให้เลือกเราเลือกในกลุ่ม Mass Property แล้วก็เลือกเป็น Volume นะครับ แล้วก็เลือก Body นะครับที่เป็นของเหลวแล้วก็ติ๊กถูกครับ ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับเวลาเรามีการปรับค่าในโมเดลอย่างเช่น พี่ปรับระดับน้ำนะครับจากหกสิบเป็น หกสิบแปดแล้วกันครับ เติมน้ำเข้าไปในขวดเยอะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์เนี่ยครับเขาก็จะอัปเดตนะครับปริมาตร ตามจำนวนที่เราปรับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคนะครับที่ทำให้เราช่วยในการ หาปริมาตรของเหลวนะครับในบรรจุภัณฑ์ของเราได้อย่างรวดเร็วนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นความรู้ดีๆนะคะที่วันนี้พี่เหมาได้นำมาฝากกับทุกท่านค่ะถ้าเกิดทุกท่านมีคำถามใดๆนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะหยิบยกคำถามต่างๆเหล่านี้นะคะในการทำเป็นคอนเทนต์ดีๆค่ะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆค่ะจากทางแอปพลิเคชันของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ